มเด็จพระเจ้าอานุวงศ์เกิดปีกุนจุนลศักรา 1, หนึ่งาชเก2 9เป็นปีขอส่อ1 7อ 67, ที่พระลาสว่างนครเวียงจันทร์พระองค์เป็นลาสบุตรของเจ้าสิริบุญญสานเป็นพระอนุศาของเจ้านันทเสนและเจ้าอินทวงศ์ในปีขอส่อ1พพระองค์ได้ทึกศักดินาสยามจับไปเป็นตัวประกันที่บางกอกพร้อมกับไอ น้องสาวและบุคคลอื่นในพลาสวังในเวลาที่ดำลงชีวิตอยู่บางกอกพระองค์ได้เห็นการกระทำที่บอซอบทำของศักดินาสยามที่มีต่อประชาชนลาวพระองค์ยิ่งมีความเครียดแค้นและพยายามฝึกฝนตัวเองให้เข้มแข็งด้วยการซอกห่าทักวิธีทางเพื่อกู้ชาติสิ่งที่สำคัญทำอิดในเวลาที่อยู่บังกอก คือเหตุให้สักดินาสยามเสื้อใจเพื่อปิดบังแผนการกูร้ซาดเส้นในปีขอโซหนึ9งพันเจ้กาัอบสี่เจ้าอนุวงศ์ได้ยกทัพไป่วยสักดินาสยามในการตีเอาเมืองเสียงใหม่และเสียงเส้นกับคืนมาจากพมา่าในปีขอโซหน0่พกับห้าพระองค์ได้ยกทัพจากเวียงจันทร์ไปสมทบกับกองทัพหัวเมืองฝ่ายเหนือประกอบมีลำปางเสียงไม เฮเรและล่วงะบางไปตีอ่าเมืองเสียงตุงออกจากสักดินาพา่ากองทัพข้องเจ้าอนุวงศ์และกองทัพหัวเมืองฝ่ายเนื้อสามารถยึดเอ่าเมืองน้อยใหญ่ในเขตเสียงตุงได้ถึงห้าสิบกว่าเมืองพร้อมด้วยเมืองเสียงตุงในเวลาที่เจ้าอินทวงศ์ผู้เป็นไอ้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรล้านสร้างเวียงจันทร์นั้นมาในปีคศ1795พระเจ้าอนุวงศ์ก็ได้ทึกศักดินาสยญมแตงตั้งให้มาดำลงแหงเป็นมหาอุปราช แต่ภายห่างการสิ้นพระชนมของเจ้าอินทวงศ์แล้วมาในปีคศ1 8 0 5กับพระเจ้าอนุวงศ์ก็ได้ทึกแต่งตั้งจกักรตดินาสยามให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรหลาวล้านสร้างเวียงจันทร์หลังจากขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองแล้วพระเจ้าอนุวงศ์ได้ดำเนินภารกิจหลายอย่างเพื่อสร้างความพร้อมให้แก่การต่อสู้กู้ชาติออกจากการตกเป็นหัวเมืองของสยาม ภารกิจทำอิฐคือการสร้างสายสัมพันธ์กับอาณาจักรอ้อมข้างการปรับปรุงและปัวแปลงอาณาจักรและภารกิจในการต่อสู้